สวัสดีทุกคนมาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า เวลาที่เธอสบตากับฉันน่ะ เธอคิดอะไรอยู่หรือเขารู้สึกยังไงอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกเวลาที่แบบไม่ว่าจะเป็นการเดินสวนกันหรือการประชุมการพูดคุยบางอย่าง แล้วมันมีจังหวะที่สบตาปิ๊งปิ๊งกันอะไรอย่างเงี้ย เออเขาคนนั้นรู้สึกยังไง ก็อารมณ์ไพ่ประมาณนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียส อันนี้กองที่หนึ่งกองที่สองกองที่สามคุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด คุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะ ถึงคนที่เลือกกองที่หนึ่งเออ ตั้งสมาธิไว้ได้เลยนะคะ คนกองนี้ก็อยู่ในสภาวะสับสนไม่ค่อยแน่ใจ ถามว่ามีการคิดเข้าข้างตัวเองไหมก็มี ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่อีกส่วนหนึ่งก็กลัวการคิดเข้าข้างตัวเอง คิดอะไรอย่างเงี้ยว่าโอ้ยมันจะดีหรอ มันจะโอเคหรอ อะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นได้นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ดูเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียส มาดูกันว่า เออเวลาที่เรากับเขาได้สบตากัน จะเป็นเหตุบังเอิญก็แล้วแต่เดินสวนกันแต่ต้องรู้จักกันนะ เออมีความมักคุ้นก็ก็พูดคุยกันเป็นประจำนะคะ หรือการประชุมกันและสบตากัน เอ่อการนั่งคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้จิปาถะ หรือแม้แต่การเดินสวนกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะมีจังหวะที่ได้สบตากันกิจกรรมบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเขาคนนั้นรู้สึกยังไงเมื่อได้สบตากับคนกองนี้เออมีความรู้สึกมีความคิดอะไรยังไง ขอห้าใบ ทำไมคนกองนี้รู้สึกว่ามันต้องมีความลับ มีความในบางอย่างที่เขาเก็บซ่อนไว้ในสายตาเขาแน่ๆ เออ ที่มันเปิดเผยไม่ได้อะมาดาม เอามาดูซิสี่ถ้วย แปดถ้วย สี่เหรียญพูดผิดสี่เหรียญแปดถ้วย เด็กถ้วยแปดไม้แล้วก็ Empress จริงๆนะ เรารู้สึกว่า แม้ว่าจะทำห่างเหิน แม้ว่าจะทำแบบว่าเฮ้ยไม่ บังเอิญอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเขามีความรู้สึกยังไง มันมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น ในการสบตาระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณเป็นคนที่ดูสดใส ดูร่าเริง ดูน่ารัก มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะ เป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวาน แล้วก็ มันมีเสน่ห์บางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้แบบว่าดูสวยแค่ภายนอกอะเรารู้สึกว่ามันมีความดีความใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย ความอบอุ่นอยู่ข้างในด้วย เออ และเขารู้สึกว่า มันเหมือนที่อยากจะพูดคุยมากขึ้น อยากจะใกล้ชิดมากขึ้น อยากจะให้ความสนิทสนมบางอย่างมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แต่ก็ยังมีการรักษาท่าที เออ ยังมีรักษาการเว้นระยะห่างหรือเว้นช่องว่างระหว่างคุณกับเขาอยู่ทั้งที่จริงในใจ หรือว่าการสบตาเนี่ยมันก็ออกแนวฟินๆอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ เอามาดูซิแล้วเวลาที่เรากับเขาได้ใกล้ชิดกัน ได้พูดคุยได้ทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกยังไง ขอห้าใบ กิจกรรมในที่นี้เป็นกิจกรรมทั่วไปนะคะ ไม่ใช่สิบแปดบวกนะจ๊ะเธอ คนกองนี้รู้สึกว่าหอยฉันน่ะก็มีการวางแผนเอ่อใช้เล่ห์กลมารยาเขาก็น่าจะตกหลุมพรางบ้างแหละด้วยความเป็น magician เนาะสิ่งที่เขาบอกสิ่งที่ฉันทำสิ่งที่ฉันอ่อย สิ่งที่ฉันอ้อยอะไรไปเขาก็น่าจะรับรู้บ้าง อืมเอามาดูซิ ได้ Knight ดาบ ได้ Knight ไม้ อืมได้สิบไม้ ได้ Hanged Man ได้หนึ่งดาบ ถามว่ารู้สึกยังไงเหรอ เรารู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องของการงาน หรือมีเรื่องอะไรที่มันประชุมที่มันต้องดูเคร่งเครียดช่วงนี้อาจจะมีการปะทะคารมกันเกิดขึ้นได้นะคะ <laughs> อ่ะบอกเลยนะคะ เออเรารู้สึกว่าช่วงนี้เขามีความเครียดในเรื่องของการงานในเรื่องของภาระบางอย่างที่มันอาจจะแบกรับอยู่และหาทางออกไม่ได้อ่าแต่ว่าตอนที่ถ้าเกิดถามเรื่องของความสัมพันธ์ หรือความรู้สึกที่เวลาคุณกับเขาได้พูดคุยกันอะมันเป็นความรู้สึกยังไงช่วงนี้อยากจะบอกว่ามันอาจจะออกแนวคุกรุ่นหน่อยนะให้ระวังเรื่องของการแสดงออกให้ระวังเรื่องของคำพูดจา หรือการเข้าหานิดนึงนะคะ เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมีความอึดอัดใจบางอย่างเกิดขึ้น อึดอัดใจในที่เนี้ยมันเป็นได้สองกรณีนะ กรณีแรกก็คือเหมือนอยากที่จะพูดคุยหรือสนิทมากขึ้น หรืออยากจะพัฒนาอะไรบางอย่างมากขึ้น กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนมันมีความเครียดและอยากได้ระยะห่างอ่ะ เออ ยังไม่อยากที่จะไปมากกว่านี้หรือถอยหลังมากกว่านี้ อยากจะอยู่ในลักษณะนี้มากกว่า แล้วก็อยากไปเคลียร์เรื่องอื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยได้เช่นกันเป็นสองกรณีนะคะ เออไม่ต้องไปซีเรียสนะคะดวงโดยรวมนะจ๊ะ แล้วสำหรับเขาเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาที่มันรู้สึกกันอยู่ในใจเนี่ย อ่าฉะนั้นกองนี้ไม่เหมาะกับคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะ อ่า เขาจะเรียกมันว่าความรักได้แล้วหรือยัง ขอห้าใบสำหรับเขานะ มาดูซิความคิดสำหรับเขา คนกองนี้อ่ะเหมือนอยากให้เขาเรียกว่ามันคือความรัก เพราะว่าเราเนี่ย เอาแอบส่องแอบมองแอบเฝ้าถวิลหาเขาสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ ดูเป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวเราแล้วอยากให้เขารู้สึกอย่างนั้นกับเราเหมือนกันเอามาดูซิสำหรับเขาเราเรียกว่ามันเป็นความรักได้ไหม The Fool มาใบแรกเลยใจหายแวบ อ่า Chariot มา ห้าถ้วยมา เก้าถ้วยมาเจ็ดเหรียญมา เรามองว่าสำหรับเขายังไม่สามารถเรียกได้ความว่าเป็นความรักเต็มปากนะคะ เหมือนเขายังอยากได้พื้นที่ส่วนตัวและอยากสเปซบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อยากจะมาก็มา อยากจะไปที่เขาไป อยากมีอิสระในเรื่องของความรักไม่ได้อยากผูกมัด อืม แต่อีกใจนึงก็กลัวการสูญเสียเราออกไปจากชีวิตเหมือนกัน เขารู้สึกว่าการมีเราอยู่ในชีวิตมันดีกว่าการที่ไม่มีเรา ถามว่าไม่มีการวางแผนในเรื่องของอนาคตอยู่บ้างไหม เรามองว่ามีนะ มันก็มีการวางแผนอยู่ แต่เป็นการวางแผนที่อาจจะยังไม่แน่ชัด ไม่แน่นอน เพราะว่าตัวเขา ก็รู้ว่าตัวเองอะยังไม่หยุดอะนึกออกปะยังรู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่แล้วรู้สึกว่ามันยังไม่หยุดหรอกแต่ก็กลัวการเสียใจที่จะเสียคุณแล้วก็การที่มีคุณมากเกินไปก็กลัวจะเสียว่าตัวเองจะเสียโอกาสด้วยเหมือนกันเออแล้วก็เรารู้สึกว่าติดพลังงานของคนเจ้าชู้อยู่ยังไงก็ดูให้ดีนะคะแต่ถ้าดูจากหน้าไพ่โดยรวมนะเรารู้สึกว่ามันออกแนวเหมือนหวังผลประโยชน์มากกว่าเป็นเรื่องของความรักบริสุทธิ์ใจนะมันเหมือนมีคุณอะอย่างน้อยก็เป็นเพื่อนคุยแก้เหงาหรือปรึกษาหารือหรือช่วยเหลือเรื่องการงานเรื่องอะไรบางอย่างได้ก็น่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบอยากหาแฟนคลับเข้าดอมตัวเองก็ได้นะสำหรับบางคนนะอ่ามีเธอแล้วอุ่นใจอ่ะนึกออกปะ แต่ไม่ถามถึงเราเลยเราจะอุ่นใจหรือเปล่าเอามาดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงสามเดือนนะจากวันที่ดูคลิปนี้จะเป็นในทิศทางไหนนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งนะกับเขาคนนั้น คนกองที่หนึ่งพอหลังจากฟังไปเมื่อกี้ว่ามันยังไม่ใช่ความรักนี่คือเหมือนคนอกหักนะคะมีการผิดหวังมีการเสียใจแล้วก็เป็น Tower คิดว่ามันจะเป็นไปได้หรออะไรอย่างเงี้ยเออ เอามาดู อันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะของคำถามที่แล้ว Hermit เราก็ยังคงมองเขาเป็นเป้าหมายหลักโดยไม่สนใจคนอื่นนะคะเจ็ดไม้หนึ่งถ้วย อ่า Judgment แล้วก็หกถ้วยเรารู้สึกว่าเอาจริงๆถ้ามองเขาเป็นเป้าหมายเป้าหมายก็มีไว้พุ่งชนถูกไหมมีอุปสรรคมีการเขาเรียกว่าอุปสรรคในที่นี้อาจจะหมายถึงคู่แข่งได้การปรับตัวเข้าหากันได้ด้วยนิสัยใจคอบางอย่างได้นะเอออาจจะต้องการใช้เล่ห์การใช้กลการใช้มารยาเข้าสู้หน่อยนะคะแต่เรารู้สึกว่ามันจะมีโมเมนต์ดีๆที่อาจจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นโอกาสได้รู้จักกันมากขึ้นหรือได้รู้จักตัวตนอีกฝ่ายนึงมากขึ้นในกลุ่มเพื่อนฝูงเขาอะไรอย่างเงี้ยเข้าสังคมเขามากขึ้นก็ได้เช่นกันนะคะเรามองว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ยังอยู่ขั้นข้างที่จะเป็นแนวโน้มที่ดีแต่บางคนก็ยังติดอยู่ในโซน friend zone หรือพี่น้องโซนนะจ๊ะแต่ก็มันจะมีบางอย่างที่แบบว่าเอ๊ะอยู่ในใจอะนึกออกปะมี moment ที่มันฟินๆให้เราใจฟูอยู่เหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกอะตัวเราก็อาจจะต้องทุ่มเทค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะยังไงก็เป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสดูเพื่อความบันเทิงขำๆนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้หรือ Facebook มาดามรัญจวนหรือ มาถามแล้วอยากได้แบบคลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเช้าค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่สองกองนี้นะคะเป็นดวงโดยรวมนะฉะนั้นไม่ได้เหมาะกับคนที่มีแฟนแล้วด้วยนะเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยไม่ได้เหมาะกับสถานะนี้แต่แอบรักแอบชอบมีตัวตนอยู่ในชีวิตกันพูดคุยกันบ่อยๆหรือสถานะไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยได้เป็นคนคุยได้อืม เหมือนคนกองเนี้ย อุปสรรคเยอะแต่ถามว่าท้อถอยกับเรื่องของความรักไหมไม่เป็นคนที่ค่อนข้างที่เวลาเลือกใครแล้วค่อนข้างที่จะจริงจังและก็มั่นคงในเรื่องของความรักนะคะคนกองนี้แล้วก็อีกนิสัยหนึ่งก็คือค่อนข้างดื้อและไม่ฟังคนอื่น มีอีโก้สูงอ่ะ เออ ถ้าเกิดเราเชื่อหรือเราปักใจอะไรแล้ว ฉันก็จะไปให้สุดทางของฉันเหมือนกัน ถ้าเธอเป็นเป้าหมาย ฉันก็จะ ฝ่าฟันไปให้ได้ เออ เอามาดูซิเวลาที่เขาได้สบตากับเรา ไม่ว่าจะเป็นการบังเอิญเดินสวนกันอะไรอย่างเงี้ย เออทำงานร่วมกันประชุมอะไรอย่างเงี้ย มีกิจกรรมบางอย่างร่วมกันที่ไม่ใช่สิบแปดบวกอ่ะ แล้วบังเอิญสบตากันเขาคนนั้นรู้สึกยังไงคะ เป็นโดยรวมนะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะจ๊ะ เขาคนนั้นที่คนกองที่สองรู้สึกรู้สึกยังไง ทำไมต้องเป็น Tower คุณจะคิดว่าเขาต้องรู้สึกแบบ ไม่ใช่แบบที่ฉันคิดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะไม่ได้เป็นแบบที่ฉันคาดฝันแน่ๆมันต้องเป็นเรื่องประหลาดใจหรือเป็นเรื่องที่ฉันแบบว่าพลิกโผอะไรอย่างเงี้ยอืมเอามาดู หนึ่งเหรียญก็ดูดีนะ ห้าดาบห้าเออห้าดาบ สองเหรียญ The Sun แล้วก็เจ็ดเหรียญ ถามว่ารู้สึกยังไงทำไมมีแต่ไพ่เหรียญอยากจะยืมเงินเธอเหรอจ๊ะ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะคะเรารู้สึกว่ามันมีความรู้สึกดีๆนะในรอยยิ้มของเธออะแต่บางครั้งในสายตาที่สบกันเขาอาจจะต้องมีการเก๊กนิดนึงนึกออกปะเอออาจวางตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ว มันเหมือนก็สดใสดีนะมันก็โอเคดีนะในการสบตากับเธอแม้ว่าบางครั้งอาจจะดูงงๆว่าการที่เธอสบตากับเขาอ่ะเธอคิดอะไรหรือเปล่ามันมีอะไรมากกว่าแบบว่าเพื่อนร่วมงานสบตากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อนสบตากันหรือเปล่าอืม แต่โดยรวมแล้วเรารู้สึกว่าการที่สบตากับคุณอ่ะบางทีมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะมันเป็นเรื่องของความตั้งใจของเขาเหมือนกันมันมีการคิดบางอย่างในเรื่องของความ รักหรือในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่นะในการสบตากันเนี่ยขอขยายเจ็ดเหรียญสิ เหมือนหวังผลน่ะเออเหมือนทำหวังผลน่ะเนี่ยอืม ให้ระวังถ้ากรณีแรกอ่านแบบว่าหน้าไพ่ดีๆเลยนะเรารู้สึกว่ามันมีความอ่อนไหวหวั่นไหวและอยากจะสื่อสารให้คุณได้รู้ว่าเอ๊ะมันมีเอ๊ะเอ๊ะอะไรอยู่ในสายตาฉันนะจ๊ะกับอีกกรณีหนึ่งก็คือให้ระวังคนเจ้าชู้ อ่าการสบตาเป็นการหวังผลเป็นการอ่อยของเขาในทิศทางหนึ่งได้เหมือนกันนะคะบางคนก็เหมือนโยนหินถามทางได้เออเพื่อปูทางไปในทิศทางอื่นได้เช่นกันนะจ๊ะให้ระวังนะคะว่าอยู่กรณีไหนนะจ๊ะอืม เอามาดูซิแล้วเวลาที่เราได้ใกล้ชิดกันกับเขาคนนั้นนะคะของคนกองที่สองมีกิจกรรมบางอย่างร่วมกันได้พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกยังไงกิจกรรมที่ไม่ใช่สิบแปดบวกนะคะ ขอห้าใบ หรือจะทำหัวข้อสิบแปดบวกด้วยดีนะเนี่ย แต่คงไม่มีคนอยากดูหรอก เก้าเหรียญ คุณรู้สึกว่าเอาจริงๆด้วยความที่มันเป็นเก้าเหรียญน่ะเขาต้องมองว่าฉันสวยฉันมองว่าฉันดูดีมีคนมีความพร้อมในด้านของความคิด การอ่านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแม่แบบอย่างหนึ่งได้ดีในเรื่องของความ รักได้ด้วยความที่มันเป็นเก้าเหรียญมันมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงอ่ะอืม หนึ่งไม้ สองดาบ <laughs> อยากจะชวนคุณลงทุนหรือเปล่าไม่ใช่ เด็กดาบแล้วก็ไพ่พระแล้วก็เด็กถ้วยมันมีความรู้สึกยังไงไหมเรารู้สึกว่ามันมีนะ อ่าเรารู้สึกว่าเขาอยากจะแสดงออกในด้านที่มันเหมือนเด็กในด้านที่แบบปลดปล่อยความรู้สึกของเขาอะมากขึ้นแต่เหมือนมันทำไม่ได้มันต้องมีการรักษามาตร มันก็ต้องมีการแบบว่าวางตัวให้ดูหน้าเหมาะสมนิดนึงแต่ที่จริงเวลาที่ได้พูดคุยอะเขาอยากเป็นตัวตัวของตัวเองมากกว่านี้เรารู้สึกว่ามันมีนะเป็นไหมเป็นแต่ค่อยๆเหมือนค่อยๆใส่ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆพูดถึงเรื่องส่วนตัวมากขึ้นเอ่อเล่าเรื่องถึงสิ่งที่อยากทำสิ่งที่สนใจอารมณ์ประมาณนี้มีการวางแผนอะไรบ้างมากขึ้นแต่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดหรือว่าบอกทุกเรื่องนะคะเหมือนเขากำลังชั่งใจว่าคนคนนี้รับฟังเรื่องของเขาในลักษณะไหนไว้ใจได้ไหมโอเคหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่า มันเหมือนเขาค่อยๆเปิดใจกับเราอยู่นะไม่ใช่ว่าปิดใจนะคะค่อยๆเปิดใจแล้วก็มันมีความรู้สึกสนุกนะคะในการที่ได้พูดคุยหรือทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกับเรามีความรู้สึกดีๆนะอ่า แล้วสำหรับเขาเนี่ยความรู้สึกที่มันเป็นระหว่างเรากับเขาเนี่ยเขาเรียกมันว่าความรักได้แล้วหรือยังเป็นความรู้สึกเขานะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เขาห้าใบ แต่สำหรับคนกองนี้ฉันว่าไม่ชอบก็รักอ่ะบางคนถึงขั้นข้างรักด้วยแหละ ทำไมเป็นแปดถ้วยคนกองนี้โอ้ยมองโลกในแง่ร้ายเยอะนะคะคนกองที่สอง หกไม้ Strength เก้าดาบ The World แล้วก็สิบเหรียญเรามองว่ามันไม่ได้ออกแนวเชิงของความรักแต่ออกแนวเชิงของมิตรภาพนะคนที่ไว้ใจได้คนที่เคมีบางอย่างเข้ากันพูดคุยกันรู้เรื่องดูแล take care ในหลายๆเรื่องได้แต่ว่ามันก็ยังมีความไม่ไว้ใจอยู่ยังมีความคิดเยอะคิดมากมีความหวาดระแวงอยู่ในความสัมพันธ์แต่ถ้าถามว่ามันใช่เรื่องของความรักไหมเรามองว่า มันยังไม่ใช่เรื่องของความรักแต่มันสามารถพัฒนาเป็นความรักได้อ่ามันสามารถพัฒนาได้แต่ณตอนนี้มันยังไม่ใช่ความรักแต่ว่ามันมีความสบายใจ มีความรู้สึกว่าเคมีหรือการพูดคุยการสนใจอะไรอย่างเงี้ยมันไปได้ด้วยกันดีอ่ะอืม เออก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะแล้วก็ บอกเลยว่ากับคนคนนี้เขาคิดเยอะคิดมากแล้วก็ความสัมพันธ์บางทีอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปสร้างความมั่นคงสร้างความมั่นใจให้กับเขานิดนึงนะมันสามารถพัฒนาได้อยู่แต่ว่ามันยังไม่ใช่ความรักที่ดูแบบว่า เฮ้ยหวานแหววแต๋วจ๋าอะไรขนาดนั้นนะคะอืม เอามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในสามเดือนนะจากวันนี้จะเป็นยังไงขอห้าใบ เหมือนคนกองนี้ อยากที่จะทำอะไรบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะอืมช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์นะบอกเลยอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะ ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา สี่เหรียญเกิดขึ้นให้ระวังเรื่องของการหึงหวงไว้ด้วยนะคะ เราท่องไว้ในใจเรายังไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะคะเอ่อให้ระวังเรื่องของการหึงหวงไว้ด้วยอืมเรามองว่าไม่ใช่พื้นที่ส่วนตัวหรอกกลัวจะไปหวงเขามากกว่านี่แหละ Empress The Death มีการจบบางอย่างนะอ่ะบอกเลยแล้วก็ Queen ดาบสี่ดาบ อ่าแนวโน้มความสัมพันธ์ เรารู้สึกว่าอยู่ที่การกระทำของคุณอยู่ที่การเลือกนะคะมันจะมีการจบอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นเรารู้สึกว่ามีการที่อยากจะทำบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้ให้มันมากขึ้นตัวเราอาจจะเป็นฝ่ายเปิดใจอาจจะเป็นฝ่ายรุกมากขึ้นหรือแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกมากขึ้น แต่พอทำไปได้นิดนึงอะแล้วเราก็จะหยุดอะเหมือนกลัวความสัมพันธ์มันจะหยุดมันจะนิ่งหรือกลัวความสัมพันธ์มันจะจบเหมือนกันนะเออคนกองนี้ยังไงก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปละกันถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์อะ เออมีแนวโน้มที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะบอกเลยนะในสามเดือนนี้แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นอยู่ที่การกระทำของเรานะบางคนอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เอ่อมีการพัฒนาดีขึ้นแต่ไม่ใช่ดีมากนะเหมือนค่อยๆไต่ไปทีละนิดกับบางคนอาจจะดูนิ่งๆบางคนอาจจะหมายถึงการจบบางอย่างนะคะเอ่อให้ระวังไว้หน่อยแล้วกันในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการสื่อสารนะคะสำหรับคนกองที่สองจริงๆแนวโน้มมันก็มีค่อนข้างที่จะได้อยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะยังไงก็ เอ่อค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ท่องอยู่เสมอว่าเรากับเขายังไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะอย่าไปแสดงความเป็นเจ้าข้อเจ้าของการหึงหวงนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะคะเช้า คนที่เลือกกองสุดท้ายแล้วนะจ๊ะตั้งสมาธินะคะนึกถึงเขาเขาไหวเป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้คนกองนี้ค่อนข้างที่จะ คลั่งรักนะคะเวลาชอบใครรักใครนะคะเนี่ยหืม แล้วบางทีอาจจะไม่สนใจอย่างอื่นเลยสนใจแต่เขาคนเดียวก็ได้นะคะเนี่ยอืม เป็นดวงโดยรวมนะ ไม่ต้องไปซีเรียสมาดูกันว่าเวลาที่เรากับเขาได้สบตากันแม้ว่าจะเป็นการเดินสวนกันแม้ว่าจะการทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันการประชุมนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่สิบแปดบวกนะจ๊ะแล้วก็ เอ่อเหมาะสำหรับคนที่มีปฏิสัมพันธ์กันเรื่อยๆพูดคุยกันอยู่ในลักษณะคนคุยได้แอบรักแอบชอบได้สถานะไม่ชัดเจนได้แต่ต้องมีตัวตนอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ว่าไม่ใช่เหมาะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะคะดูเพื่อความบันเทิงนะมาดูว่าเวลาที่เขาสบตากับเรา เนี่ย มันมีเขารู้สึกยังไงมันมีอะไรในนั้นไหมขอห้าใบ คนกองนี้มั่นใจเลยว่ามันต้องมีความรักแน่ๆมีความหลงฉันแน่ๆเพราะฉันสวยฉันเลิศฉันเด่นอ่าฉันดึงดูดสายตาเธอได้อยู่แล้วอืม มั่นใจมากคนกองที่สาม อ่ะ ก็แน่เด็กคนที่คุณดิวมันเป็นคนเจ้าชู้อ่ะ อืมถามว่าเขารู้สึกยังไงมีความเอ๊ะเอ๊ะในใจไหมมี เนี่ยมันมีความรู้สึกหวั่นไหวอ่อนไหวอยู่นะจ๊ะเหมือนแพ้ทางเออแพ้ทางแพ้สายตาบางอย่างของเธอแม้ว่าบางทีจะทำไม่สนใจแต่จริงๆก็สนใจนะคะอ่าบอกเลยเวลาที่สบตากันเขารู้สึกว่ามันมีความดึงดูดนะให้เขาสนใจแม้ว่าบางครั้งจะทำเมินไปบ้างทำเป็นมองไม่เห็นบ้างแต่จริงๆรับรู้เออเห็นอยู่แล้วก็ เธอก็เป็นความสวยงามอ่ะเออในสายตาคนกองนี้เรามองว่าน่าจะมีเสน่ห์หรือเป็นคนที่หน้าตาดีหรือวางตัวดีนะเออได้แล้วก็หลายๆครั้งอ่ะเขารู้สึกเหมือนพ่ายแพ้ให้กับเธอให้กับเสน่ห์ของเธออยู่เหมือนกันอืม แหมอยากรู้จังเลยว่าสวยขนาดไหนในคนกองนี้หมั่นไส้ และเวลาที่ได้ใกล้ชิดกันไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันโน่นนี่นั่นเขาคนนั้นรู้สึกยังไงคะกับคนกองนี้ขอห้าใบ แน่นอนว่าไม่ใช่กิจกรรมสิบแปดบวกนะจ๊ะ คลิปสิบแปดบวกไม่รู้ใครอยากจะดูหรือเปล่าจะทำดีไหมไม่รู้คนกองนี้แบบก็ตัดสินไม่ได้เหมือนกันว่าเขารู้สึกยังไงก็อยากจะรู้คำตอบอืม หกไม้สี่เหรียญอ่า Emperor Queen ถ้วย The Death ใช่ไหมทำไมต้องมี The Death มีการขัดจงขัดใจขัดแย้งบางอย่างในความรู้สึกเขาอยู่เหมือนกันนะ มันมีการหวงนะเออมันไม่ได้ออกหึงหรอกแต่มันออกหวงแล้วก็มันมีการวางมาดบางอย่างมีการวางตัวบางอย่างให้ดูดีให้แบบว่าดูเป็นคนที่ perfect ที่สุดในความคิดของเขาอะบางทีอาจจะดูเก๊กๆไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยดูนิ่งๆไอ้ที่นิ่งๆเนี่ยกำลังคิดอยู่หรือกำลังเขินอยู่ก็ได้เธออ่าแต่จริงๆแล้วค่อนข้างที่จะรู้สึกดีนะคะแล้วก็เธอค่อนข้างที่จะมีแรงดึงดูดแต่เป็นแรงดึงดูดที่เขารู้สึกว่า มันเหมือนเป็นไปไม่ได้อ่ะเออนึกออกปะแล้วก็เลยต้องวางตัวบางอย่างที่มันดูเหินห่างบ้างดูห่างเหินไปบ้างไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเต็มที่บ้างมันเหมือน ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าจะรู้สึกไปมากกว่านี้น่าจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จริงอ่ะมันก็มีความรู้สึกบางอย่างตังหงิดตังหงิดหรือมีความเอะเอะอยู่ในความสัมพันธ์นะอ่า แล้วสำหรับเขาอ่ะมันเรียกความรู้สึกนี้ระหว่างคุณกับเขาว่าความรักได้แล้วหรือยังขอห้าใบ หรือเป็นความชอบเป็นความสนใจอะไรอย่างนี้ คนกองนี้แบบไม่กล้าคิดเลยค่ะเรื่องนั้นแม้ว่าตอนแรกจะมีความมั่นใจมากขึ้นแต่พอถามหัวข้อนี้แล้วเหมือนแบบหนึ่งอาจจะไม่ค่อยอยากจะฟังว่าไพ่อยากจะบอกอะไรแต่อีกใจนึงก็อยากฟังอีกใจนึงก็ไม่อยากฟังอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนี้ได้หรือใจนึงก็คิดแต่อีกใจนึงก็ไม่กล้าคิดอะไรอย่างเงี้ย เออ เหมือนอยากรู้แต่ไม่อยากถามอารมณ์ประมาณนั้นได้เหมือนเพลงนี้ได้นะคะสองเหรียญอืมเก้าถ้วยเธอให้ระวังดีลกับคนเจ้าชู้ถ้าดีลกับคนเจ้าชู้ตามใจไว้หน่อย บางทีมันอาจจะแค่เป็นอาการเห่อ เห่อความรักเห่อความรู้สึกดีๆอ่ะเออพวกคลั่งรักช่วงโปรโมทหรือว่า love bombing ได้นะอ่า แปดเหรียญ อ่า King ดาบแล้วก็ Chariot แต่ถ้าจะให้ทำตลอดไปอ่ะ มันไม่ใช่นะสำหรับเขาอ่ะ มันมีความรู้สึกดีไหมสำหรับเขาเขาบอกเลยว่าครึ่งหนึ่งมันคือความรู้สึกดี มันมีความรู้สึกอิ่มเอมใจ มีความรู้สึกดึงดูดใจชอบ อืม แต่ด้วยความที่มันไพ่เจ้าชู้ออกมาเยอะนะ เรารู้สึกว่าแต่มันไม่ได้หาความจริงจังได้นะ หรือจริงใจขนาดนั้นได้นะคะ ใจหนึ่งก็ชอบแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่ได้อยากจะสานต่อหรือยืดยาวอะไรขนาดนั้น แล้วก็บางครั้งอ่ะ ถ้าให้ทำตลอดอ่ะ เขาจะรู้สึกว่ามันฝืนความรู้สึกเขาอ่ะ เอ่อ พยายามที่จะในเรื่องของความสัมพันธ์มากเกินไปเขาก็ไม่โอเคอ่ะ นึกออกปะ ถ้าถามว่ามันใช่ความรักไหมสำหรับเขา เขามองว่ามันยังไม่ใช่ความรัก แต่มันเป็นความดึงดูดใจ มันเป็นความเร้าใจ มันเป็นความตื่นเต้น อ่า อยากรู้อยากลอง อยากเข้ามาพูดคุย มีความรู้สึกมีความสุขหรือมันเหมือนหลั่งอะดรีนาลีนบางอย่างในการได้พูดคุยกับเธอนะ อ่า ในการเข้าหาในการแสดงออกบอกเลยคนคนนี้มันออกแนว love bombing ได้ ถ้าไม่เข้าใจอาจจะต้องไปหา search ฟังดูว่าเขาเข้าข่ายนี้หรือเปล่า แต่พอเอาเข้าจริงๆสำหรับเขาตอบได้ชัดเจนเลยว่ามันยังไม่ใช่ความรัก แต่มันออกแนวความหลงอ่ะ เออ ความสนุกสนานอารมณ์ประมาณนี้ได้อ่ะ อืม คนกองนี้ยังไงก็ดูดูไปก่อนอย่าเพิ่งเชื่อไพ่มันเป็นพลังงานโดยรวมถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในสามเดือนหลังจากวันที่ดูคลิปนี้สิของคนกองนี้จะเป็นยังไง เหมือนเอาจริงๆเขาดูยังไม่พร้อมที่จะมีพันธะผูกพันชัดเจนอะ ควีนเหรียญเหมือนคนกองนี้ก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วขาดอาจจะขาดแค่เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะก็เลยทุ่มเท ให้เยอะในเรื่องของความรักช้าไม่เป็นไรเราได้ อืม สามไม้สี่ไม้เออไพ่สวยนะหนึ่งเหรียญ The Fool แล้วก็เจ็ดไม้ ถามว่ามันจะมีโมเมนต์ในการพัฒนาความสัมพันธ์ไหมเราว่ามีมีโอกาสได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้น หรือได้ไปกินข้าวได้ไปงานเลี้ยงได้ไปแบบว่ารื่นเริงบันเทิงใจในเรื่องบางเรื่องกันมากขึ้น มีการเริ่มต้นบางอย่างหรือมีการซื้อของฝากของขวัญให้กันเกิดขึ้นได้เราอาจจะได้จากเขาเรา หรือเขาอาจจะได้จากเราได้มีการเริ่มต้นบางอย่างได้แต่ความสัมพันธ์มันยังออกแนวเหมือนไม่ได้มีสถานะนะคะ ในสามเดือนนี้ออกแนวแบบชิลๆเออเหมือน มีกันและกันแต่ไม่ได้เป็นอะไรกัน อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะเออนึกออกปะมันออกแนวหน่วงๆอ่ะแต่ว่าคนกองนี้ก็ยังพยายามในเรื่องของความรักในการปรับตัวอยู่นะอ่ายังไงก็เป็นดวงโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียสมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ถ้าเกิด คุยกับมาดามแล้วมันไม่มีโปรนี้ให้เลือกก็แจ้งมาดามได้ว่าอยากดูเหมือนในคลิปนี้อะไรเงี้ยตั้งคำถามแบบในคลิปนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยก็ได้เช่นกันนะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะรักทุกคนนะจ๊ะเช้า